หลายครั้งที่ชีวิตเจอกับปัญหา ทำให้ใจเธออ่อนล้าลงบ้างไหม ฉันรู้เมื่อความรักถามด้วยความห่วงใย ไม่ได้ดูถูกเธอ หวังแล้วก็ผิดหวัง มาตั้งกี่ครั้ง ว่าพร้อมกันเธอก็ยังอยู่ตรงนี้ไม่จากไป ฉันรู้มันยากนะที่รักฉันนั้นขอบใจ พร้อมกันเธอเหลือเกินพร้อมกันเหนื่อยหน่อยนะ อยู่กับฉัน เมื่อสิ่งที่ฝัน นั้นมันไม่ง่ายเลย และวันนี้ฉันรู้ต้องเหนื่อยหนักกว่าที่เคยแต่เธอ ก็ยังยิ้มได้ เมื่อพร้อมกันไม่คิดจะยอมแพ้ เราก็ไม่แพ้ แค่เพียงทางให้มีดอกไม้ให้ก้าวเดิน โดนเขามันขวากน้ำด้วยรักมันคงไม่ยากเกิน ที่จะเดินไปให้ถึง ปลายทาง สุดท้ายมาพร้อมกันได้ไหมเนี่ยนะ อยู่กับฉัน เมื่อสิ่งที่ฝัน นั้นมันไม่ง่ายนะ และวันนี้ฉันรู้ต้องเหนื่อยหนักกว่าที่เคยแต่เธอ ก็ยังยิ้มได้ ไม่คิดจะยอมแพ้ เราก็ไม่แพ้ แค่เพียงทางให้มีดอกไม้ให้ก้าวเดิน คุณเขาหรือขวากน้ำด้วยรักมันคงไม่ยากเกิน ที่จะเดินไปให้ถึง ปลายทาง